เดี๋ยวละเดี๋ยวไปนะนึงนะก็ไม่บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปเลยไปเลย ไปเลยครับหน่อย
การเดินทาง รถลาวเรา
ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วเป็นอย่างนอกนี่เข้าวะ
โอ้ได้ที่เขาเลยเนาะ
สบายดี
หลายแล้ว
<laughs>
โอ้ต้นได้ละแสน ย่างไปกับขี่รถไปเท่ากันที่ ระยะทางจะความได้นะ
คักหลายในการเดินทาง <coughs> มันลำบากกับทีมงานเพจไบลิตสายแล้วก็ช่องดับบินแล้วก็เพจตลอดทัวร์
อ้าวใส่เกียร์เล็กซี่เลยได้นี่บ่ขึ้นเลย
เอาตั้งเนี้ย
เอาใส่เล็กซี่เลยเด้อมานี่เด้อและเอ้ย
<laughs>
เร็วแรงทะลุนรก
เอาครับพี่น้องได้เวลาออกเดินทางแล้วครับผมไม่ขอบอทัวร์ร่วมกับทีมงานหลากหลายช่องครับไปลำบากในใจพี่น้องครับนั่งรถไฟไปอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านนี้ประมาณ45 นาทีในการเดินทางครับ
ขี่ผ่าน สวนไม้สักเนาะนี่เนาะป่าสัก
สุดยอด ครับมันจะเป็นคอไก่ครับพี่น้องคอไก่ บรรยากาศสวยงามหลายครับในการเดินทางมาเที่ยวชมหมู่บ้านชนบทธรรมชาติวิถีเมืองลาว ในเขตเมืองงอยเก่าแขวงหลวงพระบางครับ
ไปเด้อ ได้เอาขนมให้มันกินไหม
เอาไหม นี่จะเป็นบ่อนซักผ้าอาบน้ำ ขี้เตาไฟพี่น้อง ห้องครัวหรือว่าขี้เตาไฟ อันนี้หม้อต้มเหล้าเนาะแม่เนาะ
เราหมดตุ่มเรา
หม้อต้มเหล้าพี่น้อง
หมดตุ่มเรา
โรงสีเข้าอันนี้พี่น้องเลย
เขา
ไม่ใช่ซักผ้านะไม่ใช่เนาะ กมะพร้าวหลายๆพี่น้อง ที่เราเดินทางไปต่อนะครับนี่คือบรรยากาศผมแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยว หมู่บ้าน ริมแม่น้ำอูครับ ที่หลวงพระบางครับ โฮมสเตย์บ้านห้วยหอยครับ นี่ก็จะเป็นเจ้าของบ้านเนาะไอ้เนาะ
อ่า
เจ้าของบ้านอู้พี่น้องครับ
อันนี้จะเป็นซูเวเนียร์เนาะ
แก้วเฮ็ดโดยไม้ไผ่ครับพี่น้อง สวยงามสวยงาม
มาเอามาให้โคกเค้กอะไรข้างใน
อันนี้นี่แนวเป็กแมลงนี่คนหน้านี่
เออ
แนวใส่ ยะเหล้าขาวนะ
หาเป็กเลยแหละ
สบายดี
สบายด
ไปใส่เนาะ
ี ไปโลก โลกมา
อ้าวยืมโทรศัพท์ใช่ไหมพ่อที่โทรหาลูกจีนเอาไปไว้พ่อ เรามาเบิ่งเฮือนครัวเฮือนนั้นได้โอ้ยัง
โดย
บ้าน
นี่คือห้องครัว
ห้องครัว
บ้านพักโฮมสเตย์ที่บ้านห้วยหอยครับ
แบบบ้านๆเลย
อยากกินพิซซ่าอยากกิน
ครัวเลย
อะไรยังไงมดซิดเลยครับพี่น้องมีแต่หญ้าแต่พักหน่อไม้ให้กินนะ ห้องครัวครับขีตะไคร้ครับ
มันจะเป็นหลังบ้าน
นี่ก็จะ หลังบ้านเนาะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ธรรมชาติและ
ผลไม้ของชาวบ้านครับมะพร้าวพี่น้อง
มะพร้าวลำไย
โดย
มากมีมากขนอกขนุนและนี่อันนี้ได้มังลินฟ้าดิกกมังลินฟ้า
โอ้มาลินฟ้านะพี่น้องนี่
มังลินไม้มังลินฟ้า
มกกินแซ่บๆกินอยู่หลวงพระบางนะ เพื่อกินอยู่ไอ้หนองเขียวนะ
น้องเที่ยว ที่ได้อันโทรศัพท์อะไรพอ ลืมไปเนอะ
สบายดี คุณยายเห็นอย่างเนาะนี่ สารแตะฝาเฮือนเนาะ ไม้ไผ่เนาะเนี่ยไม้ไผ่
ไม่เฮีย
ไม้เฮีย เขตเฮือนหลังนี้วะ โอ้พี่น้องนี่
ครัวแหละ
โดยนี่ครับ นี่คือบรรยากาศเฮือน บ้านของพี่น้องชนเผ่าขมุเนาะไอ้เนาะ บ้านผาเนี่ยก็
พยอง
ผายองพี่น้อง ตอนแรกอากาศก็ที่เย็นเนาะตอนแรกเนาะ
เย็น
อ๋อสามนิดมีเวียกอ่ะ นั่งกันนั่งเล่น40 L ใช่เนาะ
ครับพี่น้องครับบรรยากาศวิถีชาวลาวพี่น้อง กำลังพากันสานพากระแตะเฮือน หมู่บ้านยังเป็นแบบบ้านๆแบบไส้ไม้ไผ่เฮ็ดหลังคาเฮือนพี่น้อง เนี่ยสบายดี
ไปที่
เฮือนงามเนาะบรรยากาศแบบบ้านๆเลย ข้าวเหนียวพี่น้อง
เห็นแม่เนี่ยมันเห็นมันงามเห็นตุ๊บ
ตูบเนาะเฮือนตูบ
เห็นนี่
ครับพี่น้องครับบรรยากาศแบบธรรมชาติเลยครับ ใส่มือไม่ใหญ่เนาะ ใส่มือกวาดเข่าพี่น้อง ตา ไม่ใหญ่เข่าเม็ดใหญ่เนาะ ข้าวเหนียวไว้เนาะ
เขาเนี่ย
น่าจะไล่นี่ตัวนี้นี่
ไข่
ฮะ
ข้าวข้าว
อ๋อ
พอได้ไหมโอ้
โดย เพิ่นใช้มือในการกวาดเข่าตากเข่าพี่น้อง อันนี้ตากจากแดดแม่อันนี้ ไม่ใหญ่เพิ่นตากเข่าครับเป็นนาเข่าของพี่น้องชนเผ่าขมุ ที่เมืองงอยหลวงพระบาง
เขาแม่เพิ่ม
เฮ้ย
ไม่เห็น
ร้านค้าชนบทที่ เมืองงอยครับ น้ำนี่ก็ขายว่าน้ำนี่ฮะ พี่น้อง ร้านค้ามินิบาร์ในหมู่บ้าน
หัวหน้า
โดย ขนมครับ
กินอะไรไปหา
ส้ม ส้มไปซ้อมเขาเจ้าอยู่เฮียน
หัวหน้า
โดย
เขาเจ้าเอาขนมไปยายเมื่อกี้น่ะ
กินข้าว หิวข้าว
หิวข้าว
แม่น เป็นจัดผักข้าวไว้แล้ว
เขาเจ้าเอาขนมไปยายอยู่เฮียนมา
กินข้าวเมนูอาหารบ้านๆเลยพี่น้อง จะเป็นเมนูเฮ็ดเกี่ยวกับหน่อไม้ครับ
ขัวหน่อไม้
คั่วหน่อไม้อันนี้มันยังอันนี้
แกงมะต้นใส่ซีนงัว
โดย
อันนี้ก็มะเขือขัวมะเขือ
คั่วมะเขือเนาะ
มะเขือหำม้า
โดย
อันนี้มะพริกหนุ่ม
แจ่ว โดย
น้ำพริกหนุ่มแต่ว่า
น้ำพริกหนุ่ม
คนลาวเอิ้น แจ่วมะพริกดิบ
โดย ครับอาหารแบบบ้านๆเลยครับวิถีชาวลาวที่หมู่บ้านชนบทกลางป่าเลยครับหมู่บ้านนี้ครับ ครึ่งวันแรกเนาะ จากขาวเป็นเขียวเป็นแดงหมดแล้วพี่น้องหน้าตาฮะนะพากันลุยเลียด 2 3 4 ชั่วโมงเมื่อกี้ครับ
แดงหมดแล้วนะ
กินข้าวเจ้าครับ กินข้าวเจ้า
ลาวินโดนะบ่บอกว่าเตรียมเสื้อยาวมาเด้อก็บอกว่า
โอ้ยก็ว่ามาทัวร์มา adventure นี่แหละ adventure ของข่อยนะหมายความว่า adventure บ่แม่นจะไปทัวร์ตลอดเจ้าบ่ได้เด้
ข้าวมื้อเที่ยงที่หมู่บ้านชนบทครับ จำชื่อบ้านมันบ้านอย่างครับ
บ้านพายอง
บ้านผาย้องพี่น้อง เมนูมะเขือยาวพี่น้องเอ้ย
มะเขือหำมา
แซ่บแซ่บ
แซ่บแท้เมนูนี้ อันนี้คิดว่าเป็นตับไก่เนาะ
จับอะไรแกงทุนไม่แกงทุน
ขูดออกไหมครับพี่น้อง ออกจืด
ไม่อย่าง
ไอวินดูครับหลังจากที่เรากินข้าวเที่ยงแล้วนี่เขาจะไปเสียต่อนี่
เขาจะย่างไปบ้านสุขขัน
ย่างบางสุขานเนาะ
แล้วก็ขึ้นเรือต่อไปนอนบ้านสุขแจ่ม
โดย